สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีนะครับสหายทุกท่านนะครับก็ ขอเชิญพี่น้องพบปะกับจ่าไหวทุ่งนาพาฝัน อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก๋าพี่น้อง มื้อนี้ยามเย็นๆพี่น้องพบปะพี่น้องยามเย็นๆนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่น้อง มาตัดสางแต่งกิ่งไผ่ซางหม่นพี่น้อง เด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการ ตัดสางแต่งกิ่งไผ่ซางหม่นนะครับผมปลูกไว้ ปีที่แล้วนะครับ นะครับเดือนพฤษภาปีที่แล้วนะครับปลูกไว้ก็ได้หนึ่งปีนะครับก็จะเห็นแค่นี้แหละครับได้แค่นี้แหละพี่น้องก็จะให้พี่น้องมาดูนะครับว่า ผมจะตัดสางกิ่งนะครับเพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตนะครับตัดสางกิ่งเสร็จแล้วก็เอา ขี้วัวใส่แล้วก็รดน้ำหน่อยนะครับให้เขาเจริญเติบโตนะครับ พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ้งพี่น้อง วิธีการตัดสางกิ่งผมก็ดูจากอินเทอร์เน็ตครับดูจาก YouTube เหมือนกันนะครับว่า ลองผิดลองถูกนะครับในเศรษฐกิจ เกษตรกรแบบจนๆนะครับเกษตรกรเริ่มต้นนะครับเกษตรมือใหม่อย่างผมนะครับเกษตรจนๆนะครับอย่างจ่าไหวทุ่งนาพาฝันและพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้งนะครับผลงาน ไผ่ซางหม่นนะครับผมปลูกไว้นี่สิบแปดกอนะครับได้สิบแปดกอปลูกไว้ ผลที่แล้วนะครับนี่ก็ครบหนึ่งปีก็ได้แค่นี้นะพี่น้องลองผิดลองถูกไม่รู้จะเป็นยังไงพี่น้องเบิ้งพาพี่น้องไปเบิ้งพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นจังไดพี่น้อง เดี๋ยวติดตาม นี่ครับผลงานที่ผม ตัดสางแต่งกิ่งไปแล้วนะพี่น้องนี่ ปลูกไป หนึ่งปีก็ได้แค่นี้แหละพี่น้องลองผิดลองถูกนะครับไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงนะครับปลูกไว้สิบแปดกอนะครับตัดไปแล้วครับตัวนี้ตัดไปแล้วนะครับ นี่ครับตัดไปแล้วนะให้พี่น้องดูนะครับตัดไปแล้วนะครับ นี่ ตัดไปแล้วนะครับ ที่ผมสางกิ่งไปแล้วตัดแต่งกิ่งไปแล้วเรียบร้อยเอา เอาปุ๋ยขี้วัวใส่นะครับพี่น้องแล้วก็รดน้ำนี่โอ้โหนะครับไม่ต้องพูดแล้วก็เสริมเติมด้วย ไม้มะฮอกกานีนะครับสับระวังนะครับพี่น้อง นี่แต่งกิ่งเสร็จสับเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะ นี่ แต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับเสริมด้วยนะครับ สับด้วย มะฮอกกานีนะครับเนี่ยแต่งกิ่งเรียบร้อยนะครับพี่น้องดูนะครับผลงานนะครับ ลองผิดลองถูกครับพี่น้องตัดแล้วจะเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับเอามาให้พี่น้องแลกเปลี่ยนนะครับใครที่มีข้อคิดดีๆว่าตัดแล้วไม่ดีอะไรเงี้ยก็แนะนำด้วยนะครับผมจะได้แก้ไขนะครับ จะผิดจะถูกก็ปลูกเองพี่น้องไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับ สางมนนะครับนี่ครับนี่ กิ่งเสร็จนะครับ นะครับ ตัดแต่งกิ่งเสร็จนะครับไผ่ซางหม่นนะครับ นี่นะครับอีกปีหน้าแรงหน้าน่าจะได้นะครับ นะนะครับ แล้งหน้าปีหน้าน่าจะโตขึ้นมากกว่านี้นะครับนะพี่น้องให้พี่น้องดูนะผมปลูกไว้สิบแปดกอพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูตัวที่ยังไม่ได้แต่งผมก็จะจะแต่งได้เลยนะครับผมก็จะแต่งให้พี่น้องดูสักนิดนึงนะครับ แต่งให้พี่น้องดูให้พี่น้องดูนะครับว่า อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก๋าละพี่น้องนะครับเกษตรกรคนจนๆอย่างจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ ก็สับวางด้วยไม้มะฮอกกานีนะครับนี่ตัวที่ยังไม่ได้แต่งพี่น้อง ผมก็จะแต่งต่อนะครับพี่น้องนะ ผมก็จะตัดแต่งต่อเลยพี่น้องนะให้พี่น้องดูว่านะ เนี่ยตัวที่ยังไม่ได้แต่งนะพี่น้องเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับพบปะพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับที่ทุ่งนาพาฝันตัวนี้ยังไม่แต่งนะครับพี่น้องนะ เหลืออีกหลายกอนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งเลยนะครับผมผมโอเคครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ